ครับสวัสดี FC เวียงห้วยแถลงทุกท่านวันนี้ก็ มาดูคลิปที่ EP ที่ 58 สมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายใหญ่วันนี้ก็เป็นพระกรุเก่านะครับ วันนี้ก็เป็นพระที่ค่อนข้างจะ สวยดูงามตามรูปครับ FC วันนี้มา ชมกันว่าพระนี้สภาพจะเหมือน ที่ FC อยากได้หรือเปล่านะครับวันนี้เดี๋ยวจะให้ดู มวลสารกัน ใกล้ๆนะครับ ขอบข้างแล้วก็ ดูตัวตัดนะ ดูพิมพ์ทรง ผิวข้างหลังองค์พระนะฮะ นี่ครับขอบข้าง ข้างเป็นขอบกระบอก ตามฟอร์มพระ ช่างหลวงนะครับ <coughs> เป็นพระปั๊ม เนี่ยดูพิมพ์ข้างหน้าครับเป็นพิมพ์ใหญ่เส้นด้ายครับบางผมภูเก่า ข้างหลังก็ พระก็มีตามฟอร์มแบบบางพรมฮะ เป็นพระที่มี โพรงอากาศ มีความนิดหนึ่ง แล้วก็ความเป็น แล้วแต่สภาพนะ องค์นี้ดู โดยรวมแล้ว ยังสมบูรณ์นะ ยังสมบูรณ์ เดี๋ยวสูงดูเนื้อ นี่ดูจาก รอยมีรอยปูไปรอยปูไตด้วยครับ มวลสารก็ มีผิว มีขาวๆทาอยู่ เนื้อจะออก โพรงๆสี ดูชอบดู รักเหมือนกันรับชอบตัวเองได้ก็ทักมาสอบถามราคากันได้ครับองค์นี้ ขายตามภูมิความรู้ลูกค้าเลยครับ รับผิดชอบตัวเองก็ทักมา สอบถามราคากันครับ ซูมดูเนื้อ ขอบข้างครับองค์นี้ เนื้อก็ออกจะหนึบๆหน่อย นี่ตรงนี้ ขอบข้างจะมี คล้ายๆกับรอยโพรง ตามฟอร์มพระบางขุนพรหมฮะ ข้างหลังแผงช่วงนี้ก็จะมี การเซ็ตตัวของ ผิวข้างนอกครับ นี่ฮะ FC เดี๋ยว พลิกดูข้างหน้าหน่อยครับ พิมพ์ส่ง ดูพระที่ไม่ผ่านการใช้ ว่าเป็นยังไงฮะ พระที่ไม่ได้โดนสัมผัสเหงื่อจะเป็นไงครับดูโพรง มวลสารครับ วันนะครับแร่ว่านครับนี่ครับ ผงพุทธคุณองค์ประกอบโดยรวมของพระ บางขุนพรหม ดูข้างหน้าครับ นี่ช่วงทางก็ จะยกๆหน่อยครับ นี่ครับดูตั้งดูข้างหน้าดูพิมพ์เอาครับ FC ครับสนใจก็แอดไลน์ มาที่เบอร์ 0857704527 ครับ FC ก็ไลน์นี้ก็ หรือไม่ก็ สอบถามใต้คอมเมนต์ได้ครับ ขอไลน์ใต้คอมเมนต์ คลิกใต้โพสต์ใต้กระทู้ผมจะทิ้ง ลิงก์ไลน์ไว้ให้ FC ก็มาเป็นเพื่อนได้ ถ้าสแกนบาร์โค้ดไม่ทันก็ ผมทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ทุกกระทู้นะ FC ถ้าว่า ท่านสนใจก็เพิ่มเพื่อนเข้ามา ขอชมแคปหน้าจอก็ขอชมพระได้ครับ จะได้บอกราคาไว้ก่อนครับ ดูภาพโดยรวมของพระครับ เนื้อหาค่อนข้างจะ เป็นพระที่ เก่าครับ ดูพิมพ์สูงข้างหน้าแล้ว ถูกใจชอบเหมือนกันก็ ถ้าชอบตัวเองได้ก็ทักมาให้ FC เดี๋ยวซูมอีกให้นิดนึงครับ ในช่วงนี้ก็พระโดนสัมผัส มีเนื้อหามวลสารก็แบบ ของพระสมเด็จทั่วไป พระเกศผงพุทธคุณ มาดู พระเก่าของ FC มีที่ลงไทยก็ทักแอดไลน์เข้ามาได้ครับ พระเนื้อค่อนข้าง ดูข้างหน้าพิมพ์ทรงแล้ว เนี่ยเก็บซื้อได้เลยครับ โอ้ราคาแบ่งปัน FC วันนี้ เพิ่งมาได้มาใหม่เพิ่งได้มาใหม่ๆ นี่ฮะ ยังไม่พังครับตะกั่วยังไม่ไปไหน ก็ เป็นพระที่ ฟอร์มน่ารักครับ ฟอร์มน่ารัก FC นี่ ถ้าสนใจพระองค์นี้ก็ทัก add ไลน์เข้ามาได้ครับ FC วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี FC ทุกท่าน